สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะพี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะเนาะวันนี้ยายจ่อยก็มานำเสนออีกแล้วนะคะ พี่น้องยายจ่อยพาพี่น้องมาเที่ยวเมืองลูแซนนะคะ เมืองลูแซนเนาะยายจ่อยก็ถ่ายรอบๆรอบๆสถานีรถไฟเนาะสถานีรถไฟเมืองลูแซนนะคะเนาะยายจ่อยมีเวลาน้อยนะคะ มีเวลาแค่น้อยนิดยายจ่อยก็เลยรีบๆถ่ายนะคะเนาะตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะคะ สะพานเมืองลูแซนเนาะเมืองลูแซนเนี่ยก็มีสถานที่นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวหลายๆที่เลยนะคะ เป็นเมืองที่สวยงามอีกเมืองหนึ่งนะคะของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วเมืองนี้ก็เป็นเมืองที่แม่สามีของยายจ่อยอยู่ วันนี้ยายจ่อยก็เลยมีโอกาสนะคะได้มาเที่ยวเมืองลูแซนเนาะแล้วก็มาถ่ายภาพนะคะ เมืองลูแซนให้พี่น้องได้ชมกันเนาะก็จะเป็นภาพแบบนี้นะคะ คือรีบๆถ่ายเนาะก็มีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ในเมืองลูแซนก็มีประวัติศาสตร์ที่ดีแล้วก็มีประวัติศาสตร์อะไรมากมายเลยนะคะ ให้ศึกษาเนาะพี่น้องค่ะพี่น้องถ้ามีโอกาสนะคะ ก็มาเที่ยวเมืองลูแซนกันนะคะ เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งนะคะ ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่สวยงามอีกอีกแห่งหนึ่งเลยนะคะ ที่อยากจะแนะนำพี่ๆน้องๆเนาะก็มีทะเลสาบนะคะ มีปราสาทที่สวยงาม มีประวัติศาสตร์นะคะที่ยาวนานมากๆนะคะเนาะแล้วก็มีที่พักมีโรงแรมนะคะเนาะแล้วก็ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็เป็นโรงแรมนะคะ โรงแรมระดับเอ่อสี่ดาวนะคะสี่ดาวใกล้ๆกับสถานีรถไฟของเมืองลูแซนนั่นเองนะคะ ก็เป็นอะไรที่ข้างนอกอะดูสวยดีมากเลย แต่ข้างในยายจ่อยไม่ทราบ ตรงนี้ก็อีกโรงแรมหนึ่งนะคะ ใกล้ๆกันเลยนะคะ ใกล้ๆกันนะคะ เป็นโรงแรมที่ใหญ่โตแล้วก็สวยงามมากๆเนาะพี่น้องค่ะเอ่ออยากนำเสนอนะคะ อยากนำเสนออีกเมืองหนึ่งนะคะ ที่น่าท่องเที่ยวมากๆเลยนะคะ พี่น้องขาเนาะเอ่อยายจ่อยก็มีโอกาสได้ไปไปบ่อยแล้วแหละเมืองลูแซนแต่ว่ายายจ่อยไปพักที่บ้านแม่สามีเนาะยายจ่อยก็ต้องนั่งรถนะคะ นั่งรถบัสนะคะ พี่น้องขาออกนอกเมืองเนาะนิดหน่อยนะคะ ออกไปนิดหน่อยนอกเมืองเนาะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ นอกเมืองนะคะ นอกเมืองลูแซนเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องค่ะเป็นวิวทิวทัศน์ภูเขาที่สวยงามนะคะ และยายจ่อยก็ขอนะคะขอเอ่อลาไปกับภาพนี้เลยก็แล้วกันแล้วขอบคุณนะคะ พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังแรงใจกับยายจ่อยเนาะขอฝากนะคะกด subscribe กดไลค์ให้ยายจ่อยด้วยเนาะพี่น้องค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุนยายจ่อยเนาะและขอลาไปกับภาพนี้เลยแล้วกันเนาะ bye bye นะคะ พี่น้องค่ะติดตามกันต่อไปเนาะว่ายายจ่อยจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะคะ อย่าลืมอย่าลืมกด subscribe